ยอมก้มหัวขอฝากลูกเข้าโรงเรียนดัง แม่ของ ดร.หมวยอริสรา เล่าทั้งน้ำตามีทุกวันนี้เพราะแม่ผู้ไร้ขีดจำกัด กลายเป็นไวรัลใน TikTok ที่แม้รายการนี้จะออนแอร์ผ่านมาเป็น 10 ปีแล้วก็ตาม สำหรับการออกรายการแบบพร้อมหน้าพร้อมตาของครอบครัว ดร.หมวยอริสรา กำธรเจริญ หรือ ดร.อริสรา วิภาตวัต ผู้ประกาศข่าวคนดังมากความสามารถ ที่ครั้งหนึ่งเจ้าตัวได้พาคุณแม่จุฑารัตน์ กำธรเจริญ มาออกรายการครอบครัวเดียวกัน ออนแอร์ทางไทย PBS ที่เจ้าตัวเป็นพิธีกร แต่ในวันนั้นรับหน้าที่เป็นแขกรับเชิญ พร้อมเซอร์ไพรส์กับแขกคนพิเศษอย่างพี่ชาย นพพร กำธรเจริญ ผู้กำกับละครซิทคอม ที่มาเปิดเผยเรื่องราวในครอบครัว ซึ่งสิ่งที่กินใจจนกลายเป็นไวรัล เพราะแม้รายการจะออนแอร์มานานแล้ว แต่คำว่าแม่ที่ทำเพื่อลูกของตัวเองนั้น มันช่างยิ่งใหญ่ในหลายๆประโยคกับเรื่องราวที่คุณแม่จุฑารัตน์ถ่ายทอดออกมานั้น สมกับคำว่าคุณแม่ผู้ไม่มีขีดจำกัด เพราะการที่อยากให้ลูกตนเองมีอนาคต มีการศึกษาที่ดี แม่คนนี้ทำทุกอย่าง แม้กระทั่งคลานเข่าเพื่อจะขอใบสมัครให้ลูกตัวเอง จนทำให้ดร.หมวยประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะได้รับเกียรตินิยมหรือคำนำหน้าว่าด็อกเตอร์ คือแม่ทำไม่ต่างกัน คือพอพี่ชายได้เรียนโรงเรียนดีๆ พอมาถึงหมวย แม่ก็บอกว่าก็ต้องพยายามให้ได้เรียนโรงเรียนดีๆ ซึ่งตรงนี้หมวยทึ่งมากเลย น้ำตาเริ่มคลอ คือไม่คิดว่าผู้หญิงคนหนึ่งจะพยายามให้ลูกเรียนดีๆ แม้เราไม่ได้มีความรู้อะไรเลย พอตอนที่แม่พาไปสมัคร หมวยยังไม่รู้เลยว่าแม่รู้จักโรงเรียนนี้ได้ไง เป็นเรื่องที่ทึ่งมาก บ้านเราก็อยู่ไกล บ้านเราไม่ได้ร่ำรวย และที่มากไปกว่านั้น เวลาแม่ไปเฝ้าแม่เขียนหนังสือไม่ได้ แม่ก็ใช้วิธีคือผู้ปกครองคนไหนเขาดูน่าใจดีหน่อย หรือถ้าคนไหนยิ้มยิ้ม เราก็ไปอ้อนเขาหน่อย แต่ทำครั้งเดียวนะ ให้เขาเขียนข้อความให้นะ และอย่างของหมวย คือเขาไม่ขายใบสมัครให้แม่ และแม่เห็นมาแม่หลุย พอเขาออกจากห้องน้ำ แม่ไม่มีความอายเขานะ แม่คุกเข่าตามเขาไปจากห้องน้ำไปถึงออฟฟิศ ก็คลานตามเขาไป ถามแม่ว่าแม่สนใจคนอื่น ไฮโซเขามองแม่ แม่ไม่สนใจ คนอื่นเขาก็เห็น แต่แม่ไม่อายนะ คุกเข่าตามไปถึงออฟฟิศ ซึ่งมันก็ไกลมาก พอมาแม่หลุยเข้าออฟฟิศ แม่เห็นแม่พระ แม่จะไปร้องทุกข์ อยากให้แม่พระฟังทุกข์ของแม่บ้าง เราอยากให้ลูกสาวเรียนที่นี่ แล้วมาแม่หลุยเขาให้ใบสมัครสอบ แม่ดีใจมาก พอถึงเวลาสอบเสร็จแล้ว ก็สามารถเข้าเรียนที่นี่ได้